นี่สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ นี่ วันนี้บิว9ก็มาแล้ว ทุกคนตั้งตารอ ว่าในเซิร์ฟจะ lag ไหม ไม่รู้ครับอย่าพึ่ง มา มันก็ไม่มีอะไรเพิ่มมาใหม่นะ มั้งนะ ไม่รู้อ่ะ มันผมอ่านแล้วไม่เข้าใจอ่ะ ผมอ่านแล้วไม่เข้าใจอ่ะ มันไม่มีอ่ะ แต่ว่าในเว็บมันเขียนว่า อะไรวะ อะไรไม่รู้การตั้งจุดอะไรไม่รู้บนไฟอะไรนั่นแหละ มันแปลผมอ่านไม่เข้าใจ <laughs> เนาะ แต่ว่าบั๊กที่แก้ก็มีอยู่บ้างนะครับ มันแก้บั๊กอะไรไม่รู้ทรายลงทรายหล่น เนี่ยปกติ เวลาเล่นบิว8อะบางทีน่ะเวลาทำแบบนี้ไปใช่ป่ะ ทำแบบนี้ไปหนึ่ง แป๊บนึงทำแบบนี้ใช่ป่ะ แล้วเวลาขุดแล้วก็วาง เทียนนะเวลาทรายหล่นนะมันจะบางทีค้างเนาะแต่นี้ อุ้ยผิดแต่ร้อนจัด อุ้ย เอ้า คือว่า มันหายไปไหน แน่ใจนะว่าแก้ <laughs> หน้าแตกเลย ไหนลองดูใหม่ ลองดู เอ้า แป๊บนะ มันหายไปไหนหมดนะ <laughs> พอเลิกคุย อ่ะ เรามาดู ในเซิร์ฟนะครับว่าเวลาทุบบล็อกจะค้างไหม โอเค ทุบบล็อกในเซิร์ฟจะค้างไหม เซิร์ฟนี้แล้วกันจะได้ไม่ต้อง login เนาะ ง่วงเพิ่งตื่นครับเพิ่งตื่น ไม่ต้องแปลกใจ ทำไมมันเข้าไม่ได้วะเนี่ย ผมนี่เครียดเลย มาโหลดแล้วโหลดแล้ว มา เรามาทุบบล็อกกัน ใน lifeboat น่ะเหมือนจะไม่ค้างครับ เฮ้ยทำไมไม่ได้ อ๋อ อันนี้ค้างไว้เฮ้ย เอ้าไฟดับ ที่จริงคงไม่ดับหรอกมั้งเนาะ มันแค่แบบนั้นเฉยๆ มา ใน lifeboat เวลาทุบเหมือนจะไม่ค้างนะครับ เนี่ย ไม่ค้างในไลฟ์โบส แต่ถ้าเซิร์ฟไทยก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อ่ะ แล้วก็ตอนเปลี่ยน skin มาดูกันครับจะค้างไม่ค้าง ตึก เรียบร้อยแล้วก็เลือก skin ผู้หญิงก่อน มา เฮ้ย เป็นไปได้ ไม่ค้างว่ะ ตอนลองครั้งก่อนมันค้างอ่ะลองอีกรอบดูดิ อีกรอบนึงรอบนึง ลองครั้งก่อนมันก่อนนะมันค้าง ผมยืนยันได้เลยยืนยันนอนยันนั่งยัน หายไปไหน โอ้โห รู้สึกว่าจะค้างนะครับ ทำไมตอนแรกไม่ค้างวะ เอ้า ไม่ค้างไว้เฮ้ย อ่ะถ้าใครค้างก็ดูที่คลิปผมได้นะครับวิธีการเปลี่ยน skin นะ โอเค ก็ อย่าลืมโหลดกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ